สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าล่ะจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้เด้อพี่น้องบ่มีอันบ่ดราม่ากันเด้อพี่น้องยายนิวก็สิอ่านคอมเมนต์ให้หมู่เจ้าฟังคือเก่าล่ะเอาตามมัน เพิ่นโพสต์เนาะพี่น้อง มีคนแอบมาเชียร์บอสบิ๊กข้างสนามฟุตบอลว่าซั่นพี่น้องแล้วก็มีอันรูปกับอันบอสบิ๊กกับอัน บอสลูกแก้วเนาะพี่น้องคุณลูกแก้วเพิ่นก็มาเชียร์เนาะพี่น้องเพิ่นก็จัดงานนั่นฟุตบอลใหญ่เนาะก็ผู้ใดก็อยากไปเบิ่งคือว่าล่ะพี่น้องจ้า FC หลายๆท่านก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น ยายนิวขอบอกยายนิวบ่บ่ให้ดราม่าเด้อพี่น้องจ้าเพราะว่าเว้าแบบเป็นกลางเฮาอ่านคอมเมนต์คือเฮาเว้าข่าวเฮาก็คือเว้าไปตามมันคอมเมนต์เนาะพี่น้องจ้า เจอกันรอบนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คอมเมนต์ไปในทางเดียวกัน คือน่ารักเหมาะสมคู่ควร คู่จิ้นยิ่งดังยิ่งปังสุดๆ รวยรวยปังปังบอสบิ๊กหล่อสุดๆ จังแม่นสดใสโอ้ยน้อเชียร์ได้อยู่บ่ แซวเล่น FC เพิ่นก็แซวเล่นเนาะพี่น้อง จังใดก็อยู่ที่บอสบิ๊กเพิ่นสิตัดสินใจเนาะเพิ่นก็เป็นเพื่อนกันเฮาก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะพี่น้องจ้าเอาแบบ เว้าตามคอมเมนต์เด้อพี่น้อง อายุน้อยพันล้านหายากมากเก่งจริงทั้งคู่เป็นกำลังใจให้นะคะ เจ้าอย่าให้ความหวัง FC นะ พ่อข่อยหวังมาก หวังว่าจะเป็นคนนี้จริงๆ น่ารักเป็นแฟนกันสักทีเถอะค่ะ คือ FC เพิ่นกะลุ้นเนาะพี่น้อง น้องบิ๊กอีกสองสามปีค่อยเปิดตัวอย่าลืมก่อนที่จะตกลงปรงใจกับใครก็แล้วแต่ต้องบวชก่อนทดแทนบุญคุณ คุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ ถึงจะสมบูรณ์แบบรัก ถึงบอกน้องบิ๊กรักรักกับใคร FC ก็รักด้วยค่ะ FC เพิ่นคอมเมนต์เนาะพี่น้องอยุ่งใดก็อยู่ที่บอสบิ๊กเพิ่นสิตัดสินใจยายนิวก็อ่านตามคอมเมนต์เด้อพี่น้องจ๋าอย่าสมาดราม่ายายนิวเด้อ ภาพนี้สิบห้าหยอกหยอกสิบหกหย่อนหย่อนถ้าบอสบิ๊กหล่อ มากค่ะ ถ้าเป็นคนนี้ผู้ใหญ่บ้านจะไม่เหนื่อย นางพร้อม เคลื่อน FC เพิ่นคอมเมนต์พี่น้องยายนิวอ่านตามคอมเมนต์เด้อพี่น้องจ๋า ถึงแม้จะเป็นคนพ่อลูกสองแล้ว ก็สร้างดูยังไงก็เป็นตาฮัก แม้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตากับเด็กคือเก่าจ้าหน้าตาเรากับเด็กคือเก่าพี่น้องจ้ามีแฟนไฮโซ ปังปังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหมาะสมกันจัง FC เพิ่นก็มาแซวเล่นเนาะพี่น้องจังใดก็อยู่ที่อั่นบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นสิตัดสินใจเนาะเฮาก็ เป็น FC เฮาก็ได้แต่เชียร์เลยแต่ลุ้นล่ะ ผู้ใดได้ดีเฮาก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้ไปว่าผู้ใดดอก พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมา อัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้าโอเคค่ะ thank you bye bye.